ยังอยู่ยังอยู่ จะยิงได้ปะไม่รู้นะ ติดปูนเลย อยู่ครับ ต่อครับ ยิงโดนแล้วนะเป็นปลากด นี่ เป็นปลากดเหลืองนะฮะ โอเคตัวแรก ไปปลาไปเก็บ นี่ เนี่ย กำลังแกงเลย ตัวที่หนึ่ง อยู่ตรงนี้ไม่รู้ปลาอะไร ปลาขาวแบบว่า มองไม่เห็น
วานสองตัว แย่วานเพิ่มมึงไงเนาะ
ถือบ่ล่ะ
ขึ้นมาร้อยทั้งเหี่ยผมก็
หวาย
โอ้ยเมียเลย คืนไร ร้อยตัวเดียวร้อยผมก็
ใส่ว่ะ มันอยู่นี่แหละเห็นปากแมบแงบอยู่ฟังพุ่นน่ะ ไม่บ่เบิ่งเนี่ยนะ เห็นบ่ ยางมาไหม อยู่ปากยังไม่ทัก เห็นปากอยู่
แม่นแล้ว
เห็นปากอยู่ แม่นข้าวบ่ล่ะ
เข้ายิงเลยยิงเลย เรียบร้อยสวยงาม
กล้องถ่ายอยู่ป่ะถ่ายอยู่ ยิงไปแล้วครับไม่รู้ปลาอะไร เห็นแต่ปากครับ นี่ โอ้ไม่ใช่ขาวมั้ง ใช่ป่ะ ไอ้ขาวน้อยครับ
มั่งตัวนี้
นี่ครับไอ้ขาวน้อย เข้ากลางหลังเลย ขาวน้อยเห็นปากแงบแงบอยู่ใต้น้ำไม่รู้ปลาอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ มือ เชือกบาด โอ้สายพันกันหมดเลยครับ เนี่ย เช้าไม่ได้เตรียมอะไรเลยมาเลย แหก็ไม่ได้มา ปืนก็ไม่ได้มา มาแต่รถเปล่าครับ ตื่นเต้นครับกี้วิ่งไปเอาอันนี้มา อุปกรณ์มา ปลากระสร้อยลอยอยู่ แต่ปลาขาวนี่เพิ่งเห็นนะ แต่ว่าน้าบอกว่าเมื่อคืนนี้เขามาตอน ดึกๆอ่ะ ลอยกันเต็มเลยครับ ไอเราไม่รู้จะบอกว่าทำไมไม่ปลุกไม่ปลุก ไป เดี๋ยวเราไปปลดปลากันก่อนเนาะ ไม่ใหญ่ฮะใส่กิโล ยิงเข้าต้นคอพอดีพอดีเลย อยู่ใต้น้ำฮะไม่ยอมลอยขึ้นมา ไอ้กดหนึ่งไอ้เข้าหนึ่งนะฮะ สองตัวเนาะ ไปไปไปต่อต่อต่อมีตัวอยู่ใต้สะพานเนี่ยนั่นนั่นนั่นสองตัวเข้า เข้าสองตัว เจอแล้ว ถูกแล้วครับไปเข้า ตัวนึง เห็นแล้ว ใช้กิโลครับ เข้ากลางหัวเลยครับ โอเค โลกว่านะ ดูท่านะ โอเค มีตัว ไปเดี๋ยวเราไปเก็บปลาก่อน โอ้ย พันหมดเละเทะ มีสองตัวครับที่เห็นหัวสองตัวเลย เอาปลาไปเก็บก่อนเดี๋ยวมาใหม่ครับ ตัวที่สอง เราเอาปืนไปเนาะ ไป ถึงแล้ว นี่ตัวแรก นี่ตัวที่สอง ตัวนี้ใหญ่กว่าครับ โอเค ตัวนึงไปเลยเลย เดี๋ยว ขึ้นปืนก่อนโอ้ยรีบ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  นายเอกเขาบอกว่าเรามีเราซุ่มเราภูมิใจ <laughs> ตอนนี้ชั่วโมงนี้ต้องยิงก่อนครับ เดี๋ยวค่อยบอกนายเอกทีหลัง นี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ จะบอกนะว่าไม่ถูก อ้าวไม่ถูกจริงด้วย โดยอีกตัวนะครับไอ้ข้าว ที่เก่า <coughs> อย่าบอกนะว่าไม่โดน เป็นไปได้ยังไง ว่าโดนหัวครับตายคาที่ครับ <laughs> ดูนะ นิ่งไปเลยกลางกระบาลเลยครับ ได้เพิ่มอีกตัวละ ไปเราปลาไปเก็บกัน เนี่ยมันเด้งอยู่ตรงช่องเนี้ยช่องแรกเนี่ย ยิงผิดดิ ข้าว3ครับกด1 4ตัวแล้ว ข้างหลอดข้างหลอด ข้างหลอดเห็นป่ะ เห็นป่ะ ข้างหลอดขาวๆนั่นน่ะ
เฮ้ยถอยหลัง
ไม่ถอยหรอก
ถอยก็ดี
ไม่ถอย กูมองอยู่ น่าจะโดนอยู่นะ
ขาด
ขาดอ้าวทำไมกันน่ะ แสดงว่า ลูกดอกถูกับปูนนี่ดิ อ้าวยังอยู่
อะไรอยู่
ปลา
เฮ้ยลูกดอกหลุดพี่
หลุดหรือขาด
ลูกดอกหลุด
อ้าว
ไง
มีสำรองมาเปล่าล่ะ
นี่ เฮ้ย มายิงดิพี่มายิงดิ อยู่ป่ะล่ะ
อยู่เห็นที่ตัวอยู่นะ ลงไปแล้วแหละ
น่าจะหลุดได้ฮะ
กี่นัดแล้วเนี่ยเราอ่ะ ว่าจะกลับบ้านไปเอาฉบวกแทงกุ้งมาแทงปลาแดง
เอามาดิ
กูกลัวมึงยิงปลาเค้ากูสิ <laughs> ตอนนี้เราเปลี่ยนแนวใหม่แล้ว เปลี่ยนแนวไปแทงปลาแดงแทนนะ นู่นน่ะปลาแดง ปลาสมพรกันนั้นอ่อนก็ได้ ปลาอะไรกันไม่รู้เรียกมัน รวมๆกันไป เดี๋ยวนี้ปลาเขาหาม
โดนนะพี่
ฮะ
โดนแล้วมันไม่รู้ไงขาด
ปลาเลยนะ
โดนมันโดนอยู่
เลยกูก็ว่ามันโดนนะ
เปรียบอย่างเงี้ย
<laughs> เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
เนี่ยของไม่3-4 ตัว
เออ ไง ยิงไปแล้ว แน่ฝีมือนี่นะดูป้าเดี๋ยวแบ่งให้น้าดมเข้าไป ไอ้ให้แม่ยายน้าเอก <laughs> โน่นปลาเราอยู่นู่น
ขยงไม่เดี๋ยวอ่ะ
ตัวเล็กจัด
ต้องไงปลาอะไรอ่ะ ปลากายปลาฉลาด
ปลากะปลาฉลาดตาย อ้าววันนี้มาดูผลงานนี่ปลาแดงปลาน้ำเงิน น่าจะเป็นปลาน้ำเงิน ตัวมันออกน้ำเงินปลาแดงก็ได้
น้ำเงินหรือแดง
แดงก็เอาน้ำเงินก็ได้
เนี่ยนี่แดงน้ำเงิน
นี่ครับ
นี่
นี่ผลงานเรา
โอ้พี่
เอาเข้าลมนี่ฮะ
ตัวเดียว โอ
เดี๋ยว
้
ให้น้าดมเลือกไปตวงเลยครับ เลือกไปเลยน้าดม แบ่งน้าดมไปทำกับข้าว
เอาแบบไม่ต้องมองนะ
ไม่ต้องมอง มึงมองไปแล้ว
<laughs>
<laughs> มันบอกมันไม่ต้องมอง
ไม่ต้องมองไง
มึงมองไปแล้ว เอาเลยเอาตามสบายตามสบาย
ไม่เอาพี่เอาตัวนี้แหละ
เอาไปตัวหนึ่ง
เนี่ยตัวนี้ครับผม
นี่
ขอบคุณครับ
เอาไปให้แม่ยายไอเอกมันนะ ให้แม่ยายเอกมันนะ
นี่ไงแม่ยายผมชอบนี่กินหนวด
กินหนวด <laughs> โอเควันนี้คลิปยิงปลาเขาก็เราก็จบแล้วได้ปลากดตัวหนึ่งไอ้เขา3ตัว แล้วก็ปลาแดง3ตัว ส่วนน้าดมน่าจะได้ปลากดตัวมั้ง
ปลากดตัวหนึ่งปลาแดงตัวหนึ่ง
ยิงลูกดอกขาด
แดงหรือน้ำเงินก็ไม่รู้
ยิงลูกดอกขาดไปอีกลูกหนึ่ง หมดตัวครับแต่คืนนี้ไม่แน่อาจจะมีเด้งอีก
ได้ปลาคลีไปกินตัวหนึ่ง
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ